สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูไนท์นะคะ มีทางลัดนะคะ ที่จะทำให้คุณใช้กฎแรงดึงดูดสำเร็จแบบติดจรวดค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ ในเรื่องการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ เทคนิคการใช้กฎแรงดึงดูด และเทคนิคจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์นะคะ ครูไนท์จะลงคลิปทุกๆอาทิตย์นะคะ เปิดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากครูไนซ์ค่ะ เทคนิคทางลัดนะคะ ที่ครูไนซ์จะพูดถึงวันนี้นะคะ เป็นเทคนิค Act as if นะคะ หรือสวมความรู้สึกของคนสำเร็จค่ะ การใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ คือการที่คุณเชื่อนะคะ และคุณรู้สึกได้รับแล้วก่อนที่คุณจะได้รับเป้าหมาย ดังนั้นนะคะ ทางที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้คุณใช้กฎแรงดึงดูดได้อย่างสำเร็จนะคะ เมื่อความปรารถนาของคุณชัดเจนเป็นภาพแล้วว่าคุณต้องการสำเร็จในเรื่องไหน ให้คุณหาไอดอลของความสำเร็จในเรื่องนั้นค่ะ แล้วสวมความรู้สึกนะคะ ว่ามีได้รับแล้วเหมือนกันกับเขานะคะ รู้สึกยินดีไปกับเขานะคะ และรู้สึกว่าเหมือนตัวคุณเองเนี่ยก็มีแบบเขาได้แล้วนะคะ มีแบบเขาแล้วรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณนะคะ มี เป้าหมายคือ สำเร็จในเรื่องของการเงิน คนที่เขามีอิสระทางการเงิน เขาจะรู้สึกแบบไหนนะคะ เขาจะรู้สึกดีแค่ไหนนะคะ ให้คุณสวมความรู้สึกนั้น แล้วรู้สึกอินจริงๆนะคะ เหมือนคุณเป็นนักแสดงที่คุณแสดงเองอยู่นะคะสำคัญที่สุดนะคะ คุณจะต้องรู้สึกอย่างสุดหัวใจ และรู้สึกสนุกกับ process นั้นค่ะ ช่วงแรกอาจจะเขินๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงถูกไหม แต่คุณกำลังจะทำเรื่องที่เป็นความฝันให้กลายเป็นความจริงด้วยเทคนิคนี้ค่ะ ฝึกทำบ่อยๆนะคะ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ทรงพลังมากๆนะคะ ครูไนท์ก็ใช้มาแล้วก็สำเร็จมาแล้วหลายๆเรื่องค่ะ